สวัสดีจ้าโอ้ยปีกไก่ทิ้งหัว <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังตำบักหุ่งปิ้งไก่ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่5 บาท โอ้ ลืมสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ปิ้งละ5พี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาปิ้งละ10หอมคิดฮอดบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วล่ะ คิดฮอดธรรมชาติบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องมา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  มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่ามื้อนี้สิได้ผัก กาดจ้อนหรือว่าผักกวางตุ้งก้านใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเบิ่งโลด ตำบักหุ่งใส่หัวหอยครัวแหวนเพชรจัดให้อีกแล้วจ้าหอยเชอรี่หัวใหญ่ๆปิ้งไก่มาซีใหม่ มื้อนี้มาข้าวเจ้า ใส่กับตำบักหุ่ง แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมาเด้อมาเด้ออู้สดใส่หัวหอย
หูหัวนี่แหม
สดหัวหอยใหญ่ๆกัน บักหุ่
มันสิเหนียวบ่
งกับกรอบๆว้าถูแหวนเพชรเห็นหัวใหญ่มือซาวใส่ได้ปะ เหนียวบ่
เอาตัวออกมาค่ะ
บ่ได้ข้าวเหนียวมาคุยมัน
อืม ลืม เอาแกะให้มาค่ะ
ย่างออกตลาดมาลืม ปิ้งไก่ก็ได้ไปเฝ้าเอาด้วยเนี่ย ชัวก็เจ้าปิ้งสุก ได้สาวหัวพอดี ไก่ยังเกาะไก่แดงบ่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ มือนี่แหละนะครับ เคยกินแต่มือ อัน คลิปกินก๋วยเตี๋ยว FC ว่าเอ้าก็บ่ใส่มือกินมันว่ามันโยมบ่ติด
มันลื่น
ผักหวานแฮง
ยางพานุเป็นแสบ เดินตลาดกี่รอบ
เดินตลาดรอบนึงกลับมาคือเก่าเนาะ ทำยังไงใช่เลยพี่น้อง มาเลยจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ตำบักหุ่งใส่หัวหอย หัวหอยกับของเป็นกรอบๆเลย กึดกึด พี่หัวหอยหัวใหญ่ๆ
เออได้นะ กินพอตามาสั่ง
แห่นปิ้งไก่เข้ากันขนาด ตำบักหุ่งปิ้งไก่ เมนูตลอดกาล ละนานเทอญ สาธุ <laughs> แหวนเพชรนางแห่นโครงไก่
ชวนเรานะ
ยังก่อน
เดี๋ยวชวนคุย
กำลังหิวบ่ ชวนบอกกับผิดได้เลยเนี่ย สุดใส่นี่ล่ะมันจั่งคัก แต่ตอนตำบักหุ่งนำ หัวหอยหัวใหญ่ๆไปโลด
หอยไม่เหนียวเนาะ
เดี๋ยวสิอาทิตย์หน้าซื้อมาไว้อีกอยู่ ร้านประจำเขาล่ะ
น่ะเราแช่แข็งไว้นะ
ย่างอ้อมตลาด ได้แนวกินเช้าก็เหลือแนวกินแลง ดู หัวหอย จุกๆ เน้นๆ หยุมแฮงก็บ่ได้แสบมือ มือบาด หวานดีเนาะเธอเนาะ รส
ฮะ
แบบ ปิ้งไก่กับมาฮ้อนๆ ข้าเฮ็ดกับข้าวเช้าอยู่ก็เลย พากัน วงไว้ก่อน
หมดแล้วเหรอ สั่ง
เฮ้ยยามกินหลายมันสิบ่ย่อยเด้อ หัวหอยกึดกึดบักหุ่งก็กรอบกรอบ
ขอกิน ขอกินเป็น
บ่ทันใจนะ
พอ ค่ะปิดตา
ไม่ต้องมอง เหนียวเหรอ ก็ทำตรงขวางตรงขวาง ร้านปิ้งไก่ อันที่นางตั้งใจจะไปกิน ตากับยายว่าขายจ่อย อันใดอยากหากินยากเนี่ย ขายมันขายนี่เลี้ยวเห็นแต่ไกลๆเลย ควนห้วยห้วยปิ้งไก่ธรรมดาเลย
เราไปรอมัน ควร
ไปรอประสันบ้านอบเช้าหนาเลย เอาโดด นัว ลูกกระจาย เสียงสองเสียงสามดู
น้ำจะหยดแล้ว ผักเขาอร่อยจริง
อืม สมแล้วล่ะสามต้น10
บางร้านก็ขมเนาะ
อืม
ก็พอน้ำ
น้ำบ่พอ เอาปีกสุดท้ายแกะยากกว่าหมู่วะ
ไม่กินก็เก็บแค่นั้นแหละ
ตำบักหุ่งหมด
เข้ากันนะ10 บาทก็อร่อยได้
อะไรนะ
10 บาทก็อร่อยได้
อืม
ของแซ่บด้วย
แพงไปแหนเด้อของแซ่บ
ก็หมักได้อร่อยอยู่นะ
อย่าไปซุ้มเขาเศร้าขาย
อืม
เข้ากล้องแล้วมั้ง
ตัดออกได้ตัว
มาแล้วเจ้าของก็ตัดเนาะ แม่มันย่างทำได้เนี่ย
อืม
ทำไมเป็นคนตำส้มตำอร่อยอย่างนี้ ไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตำบักหุ่งใส่หัวหอย กับปิ้งไก่แดงแซ่บๆคือเก่าพี่น้องแซ่บบ่แซ่บเบิ่งโลด ขอตัวไปกินต่อก่อนเดี๋ยวมันสิยืดยาวเดี๋ยวสิแหนไก่บ่ทันแบนเพชรสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ่ได้กินข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวติดมือ